to a society when you want do mm -hmm. you know, to do to, to be fair, we're not, we're not globally-recognized cartel leaders on how most of what we What do a party there' to to show up with some supplies. Mm -hmm. Lost. That's my Am I going to work tomorrow right? Mm how -hmm. mm -hmm. well, What you? Got, you? Mm -hmm. How much you need? Mm -hmm. 2 grams How about 5? Mm -hmm. mm -hmm. I I don't nice. <laughs> I <can't remember. laughs> <Great job. laughs>

เดวมองมองไม่ห่างตามองไม่ห่างตาคือมองดีๆก็ได้เนี่ยนี่ทำทำมีนี่เพสเี่เพเต็มตัว้นี่ไม่ต้องมองไม้่งาก็ต้องนอนทำมือแบบอุ้ยน่ารักทำมือน่ารักเชียวจะทำมือน่ารักอะ ทำมือมีแกบอกว่าทำมือน่าร่างนีนอนโอ๊ยเขาจมือ่ะเขาจมือให้เขาจม,มือนี่นี่อ๋อจมือแล้วนอนนอนถ้าเป๊ะๆแล้วก็ต้องพับมือแบบม,มันมุ้งมิงอ่ะขอโทษค่ะเสียงดังเหรอคะขอโทษค่ะขอโทษค่ะทำให้หมูตื่นะคะแอ,อ,ะอ,ะะอมแอมชอรี่ค่ะชอรี่นะคะชอรี่มึงนะเชียร์